คูดเดวลูเต้ไป
ไม่มีบาลูนะ
ก็บอกมึงให้มึงซื้อวิตามินให้มันกิน
ทำไม
โทวัน
เด้ ทำไมพี่
วิตามินให้สมองเสื่อม
โอ้ถ้าไปกันหมดมันก็ได้อยู่ดีไงพี่มันได้ผมว่าไปได้
แล้วมึงไม่มาล่ะมึงให้กูไก่โม่
ไม่ได้ขับไง
ไอ้บอมไอ้พี่แพ้ไม่ได้ขับไง
ไม่ได้โทษแค่แบบแค่บอกไงว่าผมไม่ได้ขับ
ไม่แล้วจะมาเปลี่ยนหน้างานทำไมวะแค่ลายเดินไถแม่งก็ รู้ว่าขับ buggy เฮียมันก็มีสิทธิ์
ก็คือมึงบอลก็คือมึงไม่ยอมมาแค่นั้น
เซอร์คัสตอนเล่น PTC ก็ถือว่าเล่นดีแต่อาจจะไม่มีใครเห็นเยอะเท่าไหร่เนื่องจากเป็นลีกรองไง
ถูกต้องนะพอมาเพิ่มมูนี่คือโดดเด่นเลยนะครับผม
ก็มีคนถามเข้ามาคุยเห็นคุยกันอยู่ว่าตอนนี้ผู้เล่นของพวกมูยังเป็น stand-in หรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าตอนนี้คือทุกคนเป็น player หลักหมดแล้วเต็มตัว
แล้วเป็น4คนนะ ไม่มีสำรอง
ไม่มี
ถ้าเกิดเหตุอุบิเหตุก็จะเป็นทางด้านของเขาใส่ชื่อเน้นๆกับ KSM ไว้ด้วยก็เล่นได้ทั้งคู่นะสองคนนี้นะครับ
KSM ก็ไปโชว์มาแล้วนะที่ญี่ปุ่น ตอนไปกับ AG น็อกปุ๊บ
เฮ้ย
โอ้โห W ค้างเลย
W ค้างเหรอใส่สุด
เฮ้ยเกมนี้
ครับ
ข้อเปรียบเทียบจากเกมที่แล้วคือจากเกมที่แล้วขวาบนลงซ้ายล่างตัดกลางเกมนี้ซ้ายบนลงขวาล่างก็เกือบกลางเหมือนกัน เท่ากับว่า
วงที่เดิม
วงซ้ายบนหรือเปล่า
เฮ้ย
เพราะเกมไปแล้ววงขวาบน
วง power grid หรือเปล่า
แล้วผมทายซ้ายบน
ผมว่าที่เดิม คุณอาร์ตอะ
ผมว่า power grid
กลางเลย
กลางโอ้
นี่ไง
ซ้ายบนครับ
เอาดูแบบดูจากกล้องหน้า
ดูแบบอันนี้ฟิปโฮไลซอน
อดีตแบบ
โม่รถมาบนหัว
รถมาวะ
ล่างสุดเนี่ยบันเทิงนะ
ขวาบนสุดผมว่า ชิงไปชิงมาเหมือนเดิม
อุ้ย
กลับมาพี่กลับมา
สองวะ
เฮ้ยบอล
แล้วเพื่อนบ้านมา
กลับบนหัวเรา
อารีนาจะเจ็บ
จอดป่ะจอด
ไม่มาที่มาที่มา
ไปดีกว่าพี่
ไปเลยไปเลยไปออกเลยไปออกเลย
แล้วจ่ายบายเข้ามามุมนี้
หลังบ้านโม่
ดึงมา
โม่ก็จะโม่ไปฮะ
แกสลักระเบิดมาแล้วสองคน
ยังไม่นอนนะ
รถถอยโม่
ยอดเนตมาตรงนี้ที่ปาด belmoth ได้เดเท
วิ่งมาหน้าบ้านหลังบ้านบอลสองทางเพื่อน
ขับมาแล้ว
หลังบ้าน
ตรงกูเลยนะยังไม่ชุบยังไม่ชุบจัดได้บอล
อยู่ในอู่เลย
เอาแล้วดิแล้วที่ตาม
วิ่งออกมาสองตัว
เปล่าครับผม นูรินเนตลง
ไม่ได้เร็วนะ
ได้หรือเปล่า
กูไฟหลังอู่ให้เฮ้ยขบวน
อย่าให้มันชุบนะเว้ยอย่าให้มันชุบบ้านไกลนะ มันอยู่บ้านไกล เหลือตัวชุดสาม
เลยฮะนูริน
ใจเย็นนะเว้ยมึงเดินเทรดกันได้นะ
มากูติด
กูแฟดกูแฟดกูแฟด
กูยิงน้อง
โอ้ยออกซ้ายออกซ้ายซ้ายสมองระวังซ้ายสมอง
เคมต้องยื้อให้เพื่อนปั๊มเลือดเคม
กูระเบิดนะ
ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่
เปิดไว้
ไม่สายสมองหน้าพี่เลยพี่ไฟ
กูระเบิดนะกูระเบิดนะระเบิดสมอง
กูระเบิดเข้าไปแล้ว
มันไฟมา
ใส่ห้องกูตามนะ
ซ้ายซ้ายอยู่ซ้าย
อยู่ข้างบน
น้อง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 
ตัวเดียว
ไปได้ตัวเองไปแล้ว
เดินมาบอล
ขาวล้วนเลย
แต่สมอง
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
สมองระวัง
ซ้าย
ข้างใน
ข้างในเหรอ
2-1แล้วเสียไปได้เจมส์น่ารักครับผมนูรี
ตกเสิร์ฟหัวมัน
ขวาพี่
ขวา
สวยบอล
พี่ไฟไม่ชอบเล่นป่าสมองนะเว้ย
บอลเล่นทันหน่อย
คือเมื่อกี้กูเลื่อนเหลือหนึ่งจริงเว้ยไอ้เหี้ย
เกือบเชื่อไอ้ไฟอีกแล้วเดี๋ยวสโมกไอ้เหี้ยดีก็เชื่อตัวเอง
ระวัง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 บ้านนี้มาแจม
แจ็คซ้ำแล้วเจ๊
ข้างบนมันไม่สุดหรอวะ
เชี่ยตรงนี้เราไปเล่นได้ก่อนปะแบบถ้าหมูวงไปซ้ายอะพี่ไอ้โม่พี่ว่า
ตรงกับพี่ไฟ
ไม่ไปผมไม่ไปพี่อยู่บ้านยิงชิวๆเดี๋ยว
เออ
บ้านเล่นได้เยอะสัตว์เลย
มาที่นะของคิวคอนเฟิร์ม
แต่ AG ต้องมาแล้ว AG มาเล่นเรื่องนี้แน่นอนอ่ะ
ตรงนี้มีคนนะบอลมาสิ
ใช่ไม่กูว่าเราต้องยังไม่ล่นมิดว่ะยังไม่ปิด
เดี๋ยว
มันปิดยากเว้ยมาเคลียร์
กี่ตัววะ
เหลือ
อาจจะสี่นะอาจจะสี่นะ พี่
ขึ้นไปมาโดน AG เว้ยถ้าขึ้น
เฮ้ยไอ VP บวกอ่ะไอ้นี่แน่เลย
เดี๋ยว AG มา mark 2ใช่ป่ะมันต้องขั้นให้พวกมึงอยู่ดีเว้ย
ลงแล้วลง
แล้วก็ที่ใครไม่รู้ว่า
มึงแค่อยู่บ้านแล้วยิงไปเรื่อยอะรอ AG พลาดอะ
มันตีปั๊มนะ
ตรงนี้เป็น B2B B2B ชนะ B2B กับ47เว้ย mark 2
พี่พยายามเล่นมิดไปปะ
แล้วมันเก็บของนี่มันลงมาเก็บของตรงไอ้นี่นะเว้ย
FW กับ AG AG ตายตัว
มิดมันลงมาเก็บของตรงไอ้นี่นะเว้ย
ยิงยงยิงยางไปดิ
มันเป็นห้องน้ำมิด
มันจะไปห้องน้ำ
ตัวเดียวนะตัวเดียวนะไปเอาน้ำตัวเดียว
ยังไงเลยอี
ไม่กลับบ้านน้องตัวนึง QC
ไปแล้ว nourinz ไป
ใช่ยิงไม่โดนเหรอวะ
น้องดาวจะให้มาอีกฝั่งหนึ่งครับผม
AG ตายอีกอ่ะ
สวยมากมันบวก
QC แวมไพร์
มันบวกกับ QC อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวมาดูมิดให้
QC ก็บ้านนี้นะมาหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่มันบวกกันบอล QC AG อ่ะ
อยู่
แล้วก็มี FW แจมด้วยปะถ้าฟีดที่กูเห็นอ่ะไม่ไงขับมอไซค์ลงมา
เหมือนจะไปแจมไฟ
ตัวขับได้เลยมั้ง
ก่อนนะ
เออ
โอ้ยไม่โดนหรอเพื่อน
เข้าบนสองตัวนะมิดอ่ะ
เออ
แน่นอนแล้วลากมา
เนี่ยเหลือจาขอบด้วยน่าจะครบน่าจะครบน่าจะครบ
ห้องน้ำเหรอ
จาขอบคือบ้านไอ้จาขอบคือห้องน้ำ AG เหลือตัวท้ายแล้ว
หมดแล้วปะไอเจ
หมดแล้ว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 บ้านคือ QC QC ตามไปที่บอลยิงอ่ะไอ้ส่วนที่เหลือไม่เห็นว่ามันตายหรือเปล่า
บ้าน
เนี่ยบ้านเก่าเราพี่บ้านเก่าเรา
QC ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ QC
วิ่งออกตอน
ไอ้บอล
ล่าสุดมันอยู่หินเนี่ยไฟมันจริงจะหินอยู่เว้ย
ไอ้บอลตายไปตัวนึง
เนี่ยส่งเจคอบไป
เมื่อกี้หินโผล่นะ
หินที่มาร์กเลยไหม
เออตรงเป้าพี่อะโผล่
ต้องครับหูสแปมเข้าไปใน
จะวิ่งออกตอน
ต้องยิง QC ไปนะเดี๋ยวดูมิดให้
ตรงนั้นยิง B2B
ยิงหลังกูแน่เลยเฮีย
เฮ้ย
แต่พี่ช่วยยิง QC กันหน่อย
ถ้าเงี้ยมิดจะสบายมากเลยว่ะ
สำคัญนะผมบอกเลยทุกคิวทุกคะแนน
เฮ้ยน้องอยู่ตรงนี้ป่ะ
ต่อพี่กองฟางตายปะ
ไม่ได้ไม่รู้ยัง
มีไว้ QC น็อก QC น็อก QC น็อก
ที่ตรงนี้ป่ะวะ
บ้านยาววิ่งตัวนึง
แล้วก่อแตกไปแล้วครับผมเนี่ยฮะ
วิ่งกลางถนนอีกตัวนึง
ด้วยเหมือนกันจาก FW ครับ
ครบเราตัววิ่งอ่ะชุบกลางถนนป่ะวะ
แล้วดักแมน
มีสิทธิ์กลางถนนน็อกนะเว้ยนั่นน่ะเพราะมันนิ่งในกลางถนนนานมากเลยอ่ะเออมาชุบกลางถนนเว้ยชัวร์ชัวร์ชัวร์ชุบเสร็จแล้วเออ
น็อกดาวไป
จะมีอะไร
คิวคอนเฟิร์มออกไม่ได้แล้ว
QC ตายวงตัวนึงนะ
เป็นลีออนครับ
โอ้ยมี damage ด้วย
วิ่งล้อ
ไม่ฉุบป่ะ โอ้โหจะโดนลัดอีก
แล้วเป็นเจคอบครับผม
จะขับอยู่ห้องน้ำตัวเดียวข้างบนสองตัว
อยู่กองฟางตัวนึง
ถ้างั้นอ่ะกูว่าพวกมึงอ่ะต้องได้เออต้องได้ตรงนี้ต้องได้ตรงนี้ต้องตรงนี้ต้องได้ข้างล่างพอไม่ได้ข้างบนหมดแล้วเว้ย
ต้นเขียวมีป่าวะในศพ
ไม่มีเลย
แต่มิดส่งเจคอบมาแต่ว่า
มีกระสุน
นี่แหละนะจะตามมาได้หรือเปล่า
ออกมาได้แล้วพี่ศพนี้ศพเขียวเต็มเลย
ไมเทสไว้เหลือเชื่อ
ไปบอลเอ้ยไม่ใช่บอลกับพี่ปู่ไปก็ได้
ไปเล่นซ้ายพี่ปู่
ใช่ใช่ไปเล่นซ้ายเคลียร์ซ้ายเลยเพราะยังไงเราต้องได้เนินนั้นเว้ย
เดี๋ยวตามไปเล่นตรงนี้นะ
เพื่อที่จะสู้กับ
พี่ปีหลังคาเล่นได้นะเว้ย
กูยิง QC ได้ป่ะนะ
เออก็นั่นแหละพี่คิงยิง QC ให้หมดอ่ะพี่ปู่
บอลยิงได้พี่เราเนี่ยพี่
เพราะเรา
เรา combo ได้นะบอล
เราต้องได้ซ้ายอ่ะพี่ทำยังไงก็ได้
combo ได้นะบอล
พี่นึงพี่ บอลได้แล้วพี่
หนึ่งสองสาม
ตาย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 ถ้างี้มึงต้องได้ซ้ายเออเพราะว่า
พี่ว่าแต่เล่นหลังคาคนหนึ่งดีว่ะ
ก็ให้พี่ไฟมาเล่นดิงั้นอ่ะ
ทำให้หน่อยเดี๋ยวว่ามีดอ่ะคนเล่นซ้าย
กูทำกูยิงน็อตยิงเจ็บไปแล้ว
เออเดี๋ยวไม่เล่นแยกหมอได้โมไม่ต้องรีบเดี๋ยวเพราะมิดไม่น่าลงมาทางเราอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยดรอปหน้ากูเต็มเลย
แต่มันอาจจะเหลือเรากับมัน
ตรงเชื่อมกูมันไหลตีนะ
ไปพวกมาเต็มเลย
เออบอลไม่ต้องฝืนเพื่อนบอลไม่ต้องฝืน
หน้าบอลเนี่ย
เออบอลไม่ต้องฝืนบอลเดี๋ยวมีก็เล่นให้เพื่อน
ข้างบนน็อกข้างบนน็อก
เออไม่ต้องฝืนไม่ต้อง
เอามาจบ
มันนิ่งไป
เอาพอได้ก็พอเออเฮ้ยต้องล็อกให้บอลว่ะไอบอลมันโล่งมากเลย
ข้างบนต้องขับลงไปเล่นถนนนี้นะ
มันมาชิดกูสี่ตัวเลยเมื่อกี้
เออชิดเยอะชิดเยอะ
ได้
ถ้ากูยิงน็อกก็ได้อยู่
เราเล่นแค่เนินบ้านเนี่ยได้อยู่
ใช่ใช่ตอนนี้มึงต้องการมิดแล้วทางนี้สวยแล้วเพราะว่ามีคนมาเล่นตรงเนี้ยมาร์ค2 4
ออกแล้วหนึ่งออกหมดแล้วอ้อย
คือมุมเปิดเลยนะแต่เจคอบไม่ได้เดินออกมาข้างนอก
เอ
อยางแม่งเฮ้ยน็อกหนึ่ง
สวยสวยสวย
จากด้านขวาเก็บหนึ่ง
เราสาม
พี่โบลองหินซ้ายยิงนะ
เขาหนึ่งโม่โอ้ยเชี่ยโดนลาดิ
ไม่เป็นไรพี่
สองตัว
เออ
อ๋อเห็นแล้ว
หัวแตกแล้ว
หัวแตกหัวแตกใครหัวแตก
เฮ้ยมันน็อกตัวหนึ่งเลย
มีน้องอีกตัวหนึ่งนะข้างบนอ่ะ
ซ้ายล่างมึงคือใคร
AW เปล่า
เออ AW ข้างบน B2B AW 4เรา3 4 5 6 7 8 9 B2B เท่าไหร่วะมีตายเท่าไหร่อ่ะมีตาย2
มีตาย2
เออ B2B 2มี2
ห้องน้ำตัวเดียว
ห้องน้ำน็อกห้องน้ำน็อก
เหลือนั่นมีห้องน้ำอีกตัวนึง
เฮ้ย B2B ตายเลย
ใช่ใช่
มิดอะ3
สุดท้ายตรงนี้ฮะแบ็คเวส
นี่ยังน็อกอยู่มันยัง
4 3 3นะเออ4 3 3 4 3 3
ฟีดแนะนำมันอยู่ห้องน้ำเหมือนกันนะห้องน้ำไก่ปื้มอ่ะ
เออ4 3 3เพื่อน
เอโคซี่มันยังไม่โดนซ้ำมั้ง
ยังไม่โดนพี่
พี่ยังไม่โดนซ้ำ
ใช่เราอยู่ข้างบน
เพราะว่าเห็นไอ้น้ำมันยิงกันโฟอ่ะ
4 3 3อ่ะ
มันน็อกแล้วมึงเดินได้ป่ะสองคนอ่ะกูค้ำหลังคาได้มาชิแล้วเจอห้องน้ำแล้วมันน็อกนอนอยู่ตรงหินนี้
ซ้ายหัวแตก
เออไม่ต้องรีบนะมึงรอเรากาดได้อ่ะขวายิงฟรีพี่บัวตอนนี้ขวา2บอล
เออ
เอฟ
ขวาต้องหินนะ2ตัว
ชอบไล่ได้ปะ
มึงไปเล่นหน้ากับพี่ไฟได้
นี่น่าจะรอดนะ
ให้เล่นไหนให้เล่นขวาก่อนเหรอหรือว่าไง
ไม่เล่นซ้ายดิเล่นซ้ายข้าม W ดิ
เล่นซ้าย2คนได้นะ
ตัดไล่เดี๋ยว
มิดเหลือคนเดียวแล้ว
พี่คำได้พี่คำได้พี่คำได้
เออมิดเหลือคนเดียว
มันรับเรามันรับเรา
อยู่ในนี้ในนี้ในนี้โมก
ค่อยๆค่อยๆอยู่หน้ามึงเลยขวาต้นไม้นิดนึง
กูเดี๋ยวนะบอล
เออ
เอาด้วยอีกแล้ว
เฮ้ยเรือสายตัวนึงไม่มีหมวกตัวมั้งมันนอนเว้ย
ปั๊มยานะไม่ต้องรีบ
ได้
เจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึงอยู่ซ้ายเนี่ยสองตัว
ใจเย็นนะ
มันเดินล้อซ้ายเลยแล้วแบบซ้ายเดิน
เดี๋ยวเพื่อนไหนลูกหนึ่งไปหนึ่ง
นี่ตรงมาร์กเลยเนี่ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวแล้วทายมา
เออพวกมึงสองคนบุญมาซ้ายล่างได้ปะ
มุดมาซ้ายล่างได้แล้วเว้ย
แล้วค่อยของไล่จากตรงนั้นอะ
มีแฟดปะแฟดได้หรอ
ไม่มีแล้ว
กูไฟนะถือปืนถือปืน
เฮ้ยมันมาสามตัวนะมาเติมสามมานะ
เนินหินต้นไม้
ได้นะเว้ย
สวยเนินหินต้นไม้
จะ
ไม่ไหวถอยไม่ไหวถอยกูค้ำได้
ยังไม่ได้
ใจเย็นพี่ใจเย็นปั๊มยาปั๊มยาใจเย็น
มาบอสเซนโดนเผา
กูไฟนะ
มันง้างอะไรไม่รู้ระวัง
มีก็ช่วยเล่นอยู่
แฟดมาแฟดมา
กูค้ำได้กูค้ำได้
เออมันไล่แฟดมา
เอ้ยบิวมันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งไอ้มาร์คสี่อ่ะ
มี
เดินป่ะพี่
มีจริงพี่มีจริงพี่มีจริงพี่ตรงรถอ่ะ
เออนึง
เดินป่ะเดินป่ะเฮ้ยต้นไม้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 น่ะ
หน้าวัน
เฮ้ยเหี้ย
ชุบได้ว่าบอมเหมือนชุบได้นะพี่ค้ำไม่ได้อยู่
ไม่ได้พี่
บอลต้องเล่นเจ็บนะกูยังเจ็บ
มีหมดแล้วมีหมดแล้ว
มีหมดแล้ว
น้องอยู่สอง
เออ
เดินหน้าบอลเลยซ้ายขวาพี่
เจ็บมาก
เจ็บซากตัวนึงซากสัตว์เลย
สามวิไปสามวิ
เนี่ยคือเขาจะขึ้นมาเอา
กูไฟนะกูจำจุดมันออกได้เดินขวาได้ปะ
ไปหนึ่งปั๊มยา
กลับขวาได้นะ
เออกลับขวาได้
กลับขวาลงหินเนี่ยได้มันอยู่เนินต่ำหมดเลยกูปั๊มยาน้ำนะไม่ดูให้นะ
ต้องเล่นให้บอลหน่อย
กูเล่นขวาสุดนะ
เล่นให้บอลหน่อย
ตัวนึงเดินขวาตัวนึง
เดินขวามา
ขอตัวขวา
เดินขวาตัวนึง
พยายามจะบีบทางขวา
หินนะกูเจ็บ
เอาตัวหนึ่งตัว
หินน็อก
หน้ามีตัวหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัว
กลางน็อก
หินน็อกหินน็อก
สวยสวยสวยเหลือซ้ายสองตัวมั้งพอค่อยเล่นเหลือซ้ายตัวนึงตรงนี้ตัวนึงลงมาตัวนึง
แงมได้ปะแงมดูได้ปะ
กูอย่าไปบนขวาสุดอ่ะ
เออเหลือซ้ายกับกลาง
กูมีระเบิดไอ้เหี้ยแต่โคตรอยากมา
ละเอียดจัดเลยครับผม
ขวาพี่ไฟขวามาต้องสอบมันตัวนึงกูยิงไม่ได้
แฟดยังไง
พี่ไฟ
ใจเย็นนะ
ไม่ไหวถอยค่อยๆเล่นนะ
ขาเจ็บขาเจ็บไฟวิ่งมาแล้ว
กูไปช่วยนะไอ้เหี้ย
โอ้ยมันขึ้นหน้าป่ะ
กูไปช่วย
ไฟเดินมาชิบอลแล้วพี่
ล็อกให้ขาด
หินหลังหินหน้ากู
ไม่มีหมวกเหรอ
เหลือนะ
ไฟมันไฟ
หน้าบอลหน้าบอลซ้ายขวาเลย
เฮ้ยตรงเนินกูสองตัวเลย
ขวาเจ็บ
หินเจ็บมาก
พี่ระเบิดนะ
เจ็บเลยวิ่งมาซ้ายวิ่งมาซ้ายเจ็บไปซ้าย
ระเบิดลูกนี้ของ puuchiwz
เลยไปหน่อยครับ
มันไม่มีหมวกเหรอพี่เลี้ยวขวาฮะรอบนะ
พี่มีพี่แฟดสี่ลูก
ฟันเลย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 อยู่ขวาตัวนึง
มันแฟดมา
วงติดตัวมาแล้ววงติดตัวมาแล้ววงติดตัวมาแล้ว
ขวาตัวนึงขวาเห็น
เราเดินเหลือหินเหลือหินบอลไปเป็นบอล
รอพี่รอเล่น
รอแล้วรอแล้วเฮ้ยโอ้โหจะโทษว่ะ
สวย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 
โทษว่ะไอ้เหี้ย
มาสวยแล้วสวยแล้ว
สวยแล้วพี่สวยแล้วสวยแล้ววันสวยแล้วเพื่อน
บอลได้หก
สวยสวย
หมดได้ไหม
ผมได้ตัว
ได้หนึ่ง